ทุกคนมาดูกันค่ะครูเล็กวาสนาปลูกกล้วยดิจิตอลที่ศิวิไลด้วยงบ 300 ครั้งเดียวจบ มีเงินวนเข้าซ้ำๆตลอดชีวิต ตอนนี้ครูเล็กมีเงินในกระเป๋า voucher 611,000 ค่ะ กระเป๋าศิวิไล Pocket 129,000 ค่ะ และจริงๆครูเล็กมีรายได้อยู่ที่ 1 ล้าน up ไปแล้ว จากการเข้ามาปลูกกล้วยดิจิตอลที่ศิวิไลค่ะ เพราะก่อนหน้านั้นก็ถอน voucher เป็นหลักแสน ถอนศิวิไล Pocket เป็นหลักแสนค่ะ และใครไม่เก่งออนไลน์ก็ทำได้ เพราะไม่ไลฟ์สดทำคลิปก็มีรายได้ได้ค่ะ และเรายังมีระบบสอนงานฟรีให้กับทุกคนที่เข้ามาปลูกกล้วยดิจิตอลที่ศิวิไลเพียงแค่งบ 300 ครั้งเดียวจบด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้ทุกคนนะคะ สามารถมีรายได้แบบครูเล็กได้ทุกคนเลย มีหลายคนเข้ามาเรียนรู้มาปลูกกล้วยดิจิตอลที่ศิวิไลรับรายได้หลักหมื่น หลักแสน หลักพัน หลักร้อย เยอะมากเลยค่ะ ขอเพียงแค่เปิดใจนะคะ เมื่อรับรายได้มาแล้ว รายได้ยังสามารถเข้ามาช้อปปิ้งห้างในมือถือของเราในศิวิไลมอลล์ได้ด้วย โดยไม่ต้องควักเงินสด และเราก็จะมีสวนกล้วยผลิต voucher ให้เรามีเงินช้อปปิ้งฟรีตลอดชีวิตไม่ต้องควักเงินสดค่ะ หรือจะถอน voucher หรือถอนเงินฝั่ง Pocket ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ งบ 300 ครั้งเดียวจบ มีรายได้วนเข้าซ้ำๆตลอดชีวิต มีเงินช้อปปิ้งฟรีตลอดชาติ มีเงินใช้จ่ายในตลอดชีวิตเลยแบบนี้ไม่ปลูกไม่ได้แล้วนะคะ หากสนใจเข้ามาปลูกกล้วยและรับรายได้แบบครูเล็กแบบนี้ไปด้วยกันนะคะ ให้ติดต่อคนแชร์ หรือคนที่ทำให้คุณเห็นคลิปนี้จิ้มลิงก์สมัคร แล้วขอเข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรี กลุ่ม 168 กุนซือศรีวิไลได้เลยนะคะ และเรามาปลูกกล้วยมีรายได้กันเยอะๆนะคะ การันตีเลยค่ะ เพราะครูเล็กเป็นคนที่ทำสวนติด top อันดับหนึ่งในศิวิไลมอ วันนี้มาการันตีเลยนะคะ ว่าจะช่วยให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้ที่ดีขึ้น มาปลูกกล้วยกันเยอะๆนะคะ